สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมี่กรวันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นการทำนายดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ เลือกไพ่มาแล้วนะคะ สิบ ใบ แต่ขอพูดถึงลัคนาราศีพิจิกในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวก่อนนะคะ จะบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยจริงๆแล้วก็ถูก ดวงดาวเนี่ยดาวเสาร์นะคะมันทับเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะคะ ก็จะพังๆไปสำหรับใครที่ สองสาม ปีที่แล้วที่แบบรู้สึกทนทุกข์ทรมานมามาก มีเรื่องติดติดขัดขัดขึ้นโรงขึ้นศาลครอบครัวไม่มีความสุขนะคะ คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ ก็ถ้าเรื่องเลวร้ายมันผ่านมาแล้วเนี่ยก็ปัจจุบันนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันไม่ได้หนักถึงขั้นนั้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก แล้วนอกจากนี้ราหูมันเล็งลัคนาเป็นพิทุเป็นพินทุบาทเนี่ยดวงชะตามันเอ่อเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดรู้สึกว่าดวงชะตามันตกต่ำค่ะราหูก็เล็งชะตาอีกก็ทำให้แบบเขาเรียกว่าเท่ากับดาวแตกนะคะมันมีภัยนะคะราหูเล็งธนูอีกแต่ก็มีดาวเสาร์มาตั้งรับอยู่ทำให้รู้สึกอึดอัดติดขัดนะคะแต่จะบอกว่าหลังวันที่สิบกันยาเนี่ยไปแล้วเนี่ยนะคะราหูเล็ง อาจจะ ปกติเวลาราหูเล็งเนี่ยนะคะมันอาจจะเกิดเรื่องที่มันวุ่นวายขึ้นนะคะก็แต่พิจิกเนี่ยจะพิจิกเมษมังกรจะเป็นอะไรที่ ดาวราหูทำอะไรไม่ค่อยได้นะคะมันจะเป็นอะไรที่เหมือนข้อยกเว้นตามหลักคณิตศาสตร์หรืออะไรก็ว่าไปมันมีกฎของมันอยู่อย่างนั้นนะคะแต่ลัคนาพิจิกเนี่ยก็จะเป็นข้อยกเว้นแต่พิจิกเนี่ยจะเป็นกีตะเกณฑ์ก็คือจะเป็นองค์เกณฑ์ราหูนะคะเล็ง ก็จะไม่เสียกับเจ้าชะตาสักเท่าไหร่นักนะคะจากร้ายอาจจะกลายเป็นดีแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเมื่อราหูเล็งลัคนะคะของชาวพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะดวงเนี่ยเหมือนจะดีที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่ามันดีได้แค่ถึงมีนาคมที่ผ่านมาแล้วมันก็ มาเกิดโควิดเกิดนู่นเกิดนี่นะคะ อะไรที่มันเหมือนจะดีมันกลับสะดุดซะอย่างนั้นน่ะตั้งแต่เดือนมีนาถึงกรกฎาที่ผ่านมาเนี่ยแต่จะบอกว่าพอพฤหัสโคจรย้อนหลังจะมีโอกาสใหม่ๆค่ะ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกพลิกฟื้นค่ะพลิกฟื้นค่อยๆดีขึ้นนะคะมากน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับพวกพื้นดวงชะตาของแต่ละคนนะคะ ก็ตอนนี้ก็ให้หมั่นทำบุญนะคะแล้วก็ให้มีอิทธิบาทสี่นะคะ มีความวิริยะอุตสาหะอดทนอดกลั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งพวกนี้มันมีในแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ ดีหรือมากหรือน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณมีของแต่ละคนนะคะมันไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นก็อย่าประมาทในบุญนะคะช่วงนี้นะคะถ้าทำบุญทำทานได้นะคะดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้เนี่ยก็ทำไปอย่าประมาทในบุญเพราะว่ามันเก็บสะสมไว้ใช้ได้ในอนาคตนั่นเองนะคะอะไรที่มันร้ายๆมันก็จะกลายเป็นดีขึ้นมากขึ้นส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะดาวพฤหัสโคจรเดินหน้าเข้าสู่เรือนการเงินนะคะคิดจะทำอะไรล่ะทีนี้คุณเอ๋ยออกดอกออกผลสำเร็จนะคะวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไปนะคะดาวเสาร์ก็โคจรเดินหน้าเข้าสู่เรือนการเงินอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมีแต่เฮงกับเฮงนะคะชาวพิจิกก็จำไว้ว่าถ้าทำอะไรหลังวันที่ สิบเจ็ด กันยายนไปนะคะจริงๆมันก็เริ่มดีตั้งแต่ สิบ กันยายนแล้วแหละแต่ สิบเจ็ด กับ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นอะไรที่โอ้โหถ้าคิดจะเริ่มงานใหม่เริ่มธุรกิจใหม่ก็ให้จดไว้เลยในปฏิทินกาไว้เลยว่าเป็นสองวันดีสำหรับคุณนะคะแต่จริง ก็พื้นดวงชะตาของแต่ละคนฤกษ์งามยามดีมันก็ไม่เท่ากันอีกนะคะก็ต้องดูกันเป็นแต่ละคนไปแต่อันนี้คือวันที่แบบกาไว้ในปฏิทินเลยว่าจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นอะไรไปในทางที่สำเร็จบรรลุเป้าหมายเป็นวันเฮงนั่นแหละนะคะสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็หลังวันที่สิบไปนะคะนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะในเดือนกันยายนสิบเจ็ดกันยานะคะยาวไปถึงสิบหกพฤศจิกายนนะคะสิบเจ็ดกันยานะจดไว้นะสิบเจ็ดกันยาถึงสิบหกพฤศจิกายนปลายปีต้องมีเกณฑ์ได้รับเงินเข้ามาอย่างแน่นอน อันนี้มั่นใจนะคะจะต้องมีใครที่เข้ามาหรือว่ามีเงินอะไรเนี่ยแหละที่เข้ามาสิบเจ็ดกันยาหลังสิบเจ็ดกันยายาวไปถึงสิบหกพฤศจิกายนหรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็ได้แต่โอ้โหกำไรเหนื่อยไม่หยุดนะคะแต่ก็ต้องเหนื่อยนิดนึงนะคะเป็นอะไรที่สิ่งที่ช่วงนี้นะคะมันทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขความสมหวังเนี่ยก็รอกันไปนิดนึงสำหรับใครที่คิดว่าที่ผ่านมามันติดติดขัดขัดเนาะอดทนอีกนิดเดียวนั่นเองนะคะแล้วเรามาดูไพ่การไพ่ทาโร่ขึ้นมาใบแรกเนี่ยค่ะสามถ้วยสามถ้วยคือการเฉลิมฉลองงานเลี้ยงงานมงคลพิธีแต่งงานโชคลาภมีความรื่นเริงหรือคนที่เจ็บป่วยอยู่ออดๆแอดๆหรือว่าผ่าตัดหรืออะไรก็ตามแต่หายดีนะคะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาเป็น positive เข้ามาในชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกกันนะคะในเดือนกันยายนอย่างแน่นอน นะคะก็ขึ้นมามีความสุข happy happy กันเลยนะคะใครที่คิดว่าจะทำอะไรเนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะในเดือนกันยายนนั่นเองแล้วไพ่ใบต่อมาก็ยังเป็นราชินีถือเหรียญอีกนะคะก็ราชินีถือเหรียญทุกคนก็ทราบอยู่แล้วเป็น ร่ำรวยเงินทองนะรสนิยมดีนะคะแล้วก็รวมถึงการแต่งงานด้วยทีนี้ไพ่การแต่งงานมันขึ้นมาถึงสองใบเลยทีเดียวนะคะคุณมีเกณฑ์หรือเปล่า ผู้ชายเพิ่งเริ่มขอหรือว่าเริ่มคบกันเป็นแฟนหรือเปล่าตกลงกันจะคบกันพัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่าอันนี้เอ่อ เอ่อส่งข้อความมาบอกกันบ้างนะเออหรือรวมถึงมีโชคทางด้านการเงินค่ะแล้วก็สุขภาพที่ดีขึ้นนะคะการที่แบบเหมือนเจ็บป่วยหรือทุกข์ทนทรมานเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมาก็เริ่มมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นมีการพัฒนาขึ้นอย่างดีขึ้นนะคะรวมถึงมีการตั้งครรภ์ด้วยอันนี้เป็นไพ่ตั้งครรภ์นะคะใครที่รอลูกรอเต้าอยู่เนี่ยก็อาจจะมาได้แล้วนะคะมีข่าวดีนะคะในเดือนกันยายนนะคะเพราะว่าเฉลิมฉลองแล้วนะคะส่วนใบต่อไปนะคะเป็น The Hermit นะคะ จะบอกว่าช่วงนี้อะไรที่มันทรงตัวอยู่นะคะที่มันแบบว่าเขาเรียกว่าลุ่มๆดอนๆเนี่ยก็ต้องรอไปจนถึงวันที่สิบกันยานั่นแหละนะคะหลังวันที่สิบไปยิ่งสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดอะไรเนี่ยมันก็จะต้องดีขึ้นอยู่แล้วช่วงนี้ใครที่เป็นคนโสดอยู่อาจจะมีเกณฑ์ที่จะเอ่อ อาจจะได้พบใครหลังวันที่สิบเจ็ดกันยายนไปนะหรือว่าเป็นคนที่โสดมานานแล้วอะหรือว่าเป็นคนที่แต่งงานช้าช่วงนี้ชีวิตอาจจะราบเรียบนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะแต่สำหรับคนที่มีคู่เนี่ยก็อาจจะมีข่าวดีอยู่แล้วอย่างที่บอกบอกไปตั้งแต่ต้นนะคะนั่นคือว่าช่วงนี้ก็อยากจะให้หลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆอย่างเช่นจะตัดสินใจซื้อบ้านซื้อรถเปลี่ยนงานหรืออะไรก็ตามแต่ให้รอหลังวันที่สิบไปก่อนนะคะถึงจะดีขึ้นในช่วงต้นเดือนหนึ่งถึงสิบเนี่ยก็ให้อยู่แบบ slow life ไปก่อนอยู่อย่างเงียบๆไปก่อนนะคะแต่ว่าหลังจากหลังจากนั้นในอนาคต ไพ่ The Sun ขึ้นเนี่ยก็ไม่ต้องอธิบายแล้วเนอะ The Sun เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบดวงดีโชคดีประสบความสำเร็จก้าวหน้าเติบโตฟื้นฟูสนุกสนาน holiday เออนะคะเอ่อ The Sun เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากแต่ว่าในเมื่อมันอยู่ห่างตัวมาอยู่ใบที่สี่เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องรอเวลาอย่างที่อาจารย์บอกคือหลังวันที่สิบกันยาเป็นต้นไปใครคิดที่จะเริ่มขยับขยายเปลี่ยนงานเริ่มงานใหม่นะคะเริ่มต้นคอร์สเรียนหรือว่าเข้าที่ทำงานใหม่หรืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งใหม่ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณก็ให้เริ่มจากจากหลังวันที่สิบกันยายนเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความสำเร็จรอคุณอยู่สิ่งที่คุณถามอยู่ในใจนะคะว่าจะได้หรือเปล่าจะบอกได้เลยว่าได้อย่างแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วใบแรกขึ้นมาก็เป็นการเฉลิมฉลองอยู่แล้วใบที่สิบนี่เป็นอะไรเออ สามถ้วยใบแรกพูดผิดนะคะใบแรกสามถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็นการเฉลิมฉลองงานเลี้ยงเป็นอะไรที่เป็นงานที่เป็นมงคลต่างๆเนี่ยมันดีอยู่แล้วยิ่งรวมถึงความรักก็ดีด้วยนะคะเป็นอะไรที่รื่นเริงมีโชคลาภเข้ามานะคะส่วนใบที่ห้าเป็นอัศวินถือถ้วยนะคะอัศวินถือถ้วยเนี่ยก็อาจจะมีข้อเสนอเข้ามานะคะหรือคนที่อย่างที่บอกว่าโสดเนี่ยกำลังอาจจะพบรักที่ดีนะคะพบรักที่ดีพบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคนที่ถูกใจหรือพบเพื่อนใหม่หุ้นส่วนใหม่นะคะรวมถึงการขอแต่งงานเอ้ยทำไมอะไรไพ่มันแต่งงานแต่งงานเยอะแยะจังเออชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะมีเกณฑ์ในด้านของความรักเป็นในทางที่แบบ happy happy มากเลยทีเดียวนะคะเนี่ยเอออาจจะมีข้อเสนอคนอาจจะมายื่นข้อเสนอแต่งงานกับผมไหมแต่งงานกับเราไหมนะคะเออไปสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์กันหรือไม่ก็ช่วงนี้เป็นอะไรที่คุณกำลังลุ่มหลงในความรักกำลังติดแฟนเลยนะคะเพราะว่าพบรักที่ดีมันอ๋อมันกิ๊กกันมันคลิกแน่นอนนะคะช่วงนี้ก็มีความสุขกันไป นะคะสำหรับคนโสดก็อาจจะมีโอกาสได้พบเพื่อนใหม่นะคะได้พบคนที่ดีที่ถูกใจนะคะหรือว่าถูกขอแต่งงานสำหรับคนที่คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วหรือคนที่มีคู่มีแฟนเป็นสามีภรรยาอยู่แล้วอาจจะได้มีข้อเสนอนะคะได้เดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวนะคะทำอะไรด้วยกันมีกิจกรรมร่วมกันอย่างสบายใจเออเป็นช่วง happy happy นั่นเองนะคะอัศวินถือถ้วยมีโชคลาภเข้ามานะไปต่อไปเป็น King ถือดาบนะคะ King ถือดาบเนี่ยก็เป็นคนที่จริงๆแล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะอยู่แล้วคุณมีโอกาสเออมีโอกาสพบรักนะเนี่ยพิจิกเนี่ยเออมีโอกาสพบรักหลายใบเลยอันนี้ก็มีเป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่เหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะพบรัก พบคนที่มีเสน่ห์จากการงานเออดิวไปดิวมาดิวไปจบกันที่ไหนเออนั่นแหละหรือรวมถึงคนที่มีความตั้งใจมุ่งมั่นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำเนี่ยต้องทำให้สำเร็จลุล่วงเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจมากๆเป็นคนที่สู้สตรองนะคะรวมถึงคนที่เป็นม่ายคนที่หย่าร้างนะคะก็จะได้ใบนี้ด้วยนะคะหรือคนอาจจะนะคะหรือคนที่จะคนที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะคนที่คุณพบรักเนี่ยนะคะอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิมาแล้วมีคน มีครอบครัวมาแล้วนะคะอันนั้นแต่ถ้าเขาเป็นคนดีก็ไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วนะคะเรื่องมีครอบครัวมาก่อนหรือไม่มีครอบครัวมาก่อนนะคะอ่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะใบที่เจ็ดคุณได้อัศวินถือไม้เท้านะคะอัศวินถือไม้เท้าเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมีข้อเสนอนะคะรวมถึงมีการย้ายบ้านหรือเริ่มงานใหม่นะคะหรืออาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวหรือย้ายถิ่นฐานนะคะมีความคิด สร้างสรรค์เกิดขึ้นมากมายช่วงนี้คุณอาจจะบ้างานนิดนึงอาจจะมีความใจร้อนอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จลุล่วงไปนะคะมีความรู้สึกว่าพูดเก่งมากขึ้นกว่าปกตินะคะเพราะว่าเพื่อจะแนวโน้มเพื่อให้ได้สิ่งที่ได้อยากได้เข้ามาในชีวิตนะคะนั่นคือสิ่งที่อาจจะมีแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าทางใดทางหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนสำหรับชาวราศีและลัคนาพิจิกนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังได้ไพ่ เบอร์สิบเอ็ดนะคะเบอร์สิบเอ็ดก็คือ The Justice นั่นเองนะคะด้วยความที่คุณมีความพยายามอดทนบ้างานที่ผ่านมาอย่างที่บอกนะเมื่อบ้าบ้างานแล้วไม่มีอะไรสูญเปล่านะคะไม่มีอะไรสูญเปล่าคุณจะได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะต้องมีการสอบแข่งขันนะคะใบนี้เป็นอะไรที่การงานเด่นมากๆนะคะแต่ให้ระวังเรื่องเอกสารกฎหมายต่างๆนะคะการได้แก้ไขสิ่งผิดนะคะอะไรที่อาจจะทำมาก่อนหน้านี้แล้วมัน ผิดพลาดไปก็อาจจะได้มาแก้ไขได้ correct มันให้ถูกต้องนะคะหรือมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นเซ็นสัญญาเนี่ยก็อย่างที่บอกอาจจะมีการซื้อบ้านซื้อรถย้ายบ้านหรือเซ็นอะไรต่างๆในการย้ายงานนะคะเซ็นสัญญาหรืออะไรก็ตามแต่ก็ให้ระวังระวังนิดนึงนะคะดูให้ตรวจให้ละเอียดรอบคอบนิดหนึ่งนั่นเองนะคะแต่อย่าลืมนะทำอะไรอย่างที่บอกก็ให้เป็นหลังวันที่สิบกันยาหลังวันที่สิบเจ็ดไปแล้วยิ่งดีมากๆเลยนะคะสำหรับพิจิกนะคะอ่ะ ใบที่เก้าค่ะก็ขึ้นมาเป็นเก้าไม้นะคะเก้าไม้เนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆเลยโซสตรองมากๆกว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะคะคุณเป็นคนที่ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองทำงานหนักสู้งานนะคะแต่ว่าแล้วยังไงอ่ะมันก็ส่งผลที่ดีกับคุณอยู่แล้วมันได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสิ่งที่คุณทำเนี่ยมัน มันไม่สูญเปล่าอย่างที่บอกนะคะเพราะว่าเก้าไม้เท้าเนี่ยเป็นคนหลายที่แบบว่าสตรองมากๆต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นแบบจุดหลักคือตัวคุณน่ะทำตัวคุณเองไงหมายถึงว่าสิ่งที่จะมาได้ถึงวันนี้คือคุณน่ะสู้งานทำงานหนักโซสตรองมากๆเลยนะคะอ่าแล้วนอกจากนี้เนี่ย พอเกิดความสำเร็จแล้วเนี่ยช่วงที่ผ่านมานะคะหรือช่วงระหว่างที่คุณดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับงานหรืออะไรก็ตามแต่นะคะก็ให้ระวังเรื่องการติดขัดล่าช้าหรืออุปสรรคอุปสรรคนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่ได้นะคะช่วงนี้ใครที่มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางเพราะว่างานหรือว่าต้องเดินทางไปติดต่อใครเจรจาอะไรก็ให้คิดให้รอบคอบอย่างที่บอกเรื่องเอกสารสัญญานะคะก็ดูให้มันเป็นอะไรที่ ละเอียดนิดนึงกว่าปกตินิดนึงเพราะว่าช่วงนี้นั่นเองนะคะเพราะว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเนี่ยมันยังไม่ดีนะคะเพราะว่าราหูมันจะย้ายออกหลังวันที่สิบกันยานั่นเองนะคะถ้าจะทำเนี่ยก็หลังวันที่สิบกันยาจะเป็นอะไรที่ดีมากนั่นเองแล้วใบสุดท้ายค่ะใบสุดท้าย เออใบสุดท้ายขึ้นมาก็คือเอ่อ เบอร์สองเรื่องนี้นะคะความลับบอกอีกแล้ว นะคะอาจจะคุณอาจจะมีความลับกับใครอยู่ตอนนี้ยังต้องปิดหรือว่าเป็นความลับที่ความลับที่แบบว่าถ้าไม่เลวร้ายมากก็อาจจะแบบว่าอยากจะทำเซอร์ไพรส์ใครอยู่นะคะคิดวางแผนหรืออาจจะมีดวงจริงๆไพ่ใบนี้เขาจะบอกเป็นไพ่เมียน้อยนะคะแบบว่าแอบมีกิ๊กหรือว่าเป็นเป็นกิ๊กของคนอื่นเขาโดยที่ไม่ให้บ้านใหญ่รู้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยก็คือช่วงนี้คุณอาจจะมีแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่า intuition ก็คือมีความหยั่งรู้มีความแบบว่ามีจิตใต้สำนึกมันเขาเรียก six sense เกิดขึ้นมาไพ่นี้อาจจะเป็นสำหรับคนที่โสดหรือเว้นระยะเรื่องความรักอยู่นะคะก็ยัง อาจจะเงียบๆนิ่งๆอยู่นะคะแต่ไพ่ใบนี้จะดีนะคะเพราะว่ามันแปลว่าความสำเร็จรออยู่นั่นเองนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงนักร้องนักแสดงนักเขียนนักประพันธ์นะคะ ต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับงานอาร์ตหรือวงการบันเทิงต่างๆเนี่ยความสำเร็จรออยู่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยความสำเร็จมันรออยู่แล้วแหละไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ไหนก็ตามแต่โดยเฉพาะอย่างที่บอกนะคะคนที่ทำ เรื่องเกี่ยวกับอาร์ตหรือวงการบันเทิงเนี่ยก็มีความมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงมากกว่าคนอื่นเพราะว่า The Sun ก็ขึ้นตั้งแต่ใบที่สี่แล้วนะคะสิ่งที่คุณคิดหวังไว้เนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนชาวพิจิกลัคนาพิจิกก็ยินดีด้วยวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับช่อง อีกหนึ่งช่องทางนะคะรวมถึง ใครที่อยากจะคอมเมนต์หรือว่ามีประสบการณ์ตรงอะไรมาเล่าให้ฟังก็อ่านทุกข้อความนะคะขอบพระคุณมากๆเลยที่ติดตามกันวันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับลัคนาราศีพิจิกนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ